สวัสดีครับเพื่อนๆที่เล่นเกม Ragnarok M Eternal Love Version ro สองจุดศูนย์ ทุกคนนะครับรวมถึงผู้เล่นที่เล่นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ sea ด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำความสามารถของสาวน้อยคาฟ้าเพิ่มเติมนะครับหลังจากที่ครั้งก่อนนั้นเราได้แนะนำคุณสมบัติพิเศษของคาฟ้าไปแล้วนะครับนั่นก็คือความสามารถในการขโมยที่ชำนาญนั่นเองนะสำหรับการขโมยที่ชำนาญนั้นนะครับก็ตามที่ได้เสนอตัวอย่างไปนะครับก็เป็นจะก็จะเป็นการขโมยในส่วนของเอ่อคุณสมบัติบัฟนะครับจากผู้เล่นใน พี วี พี นั่นเองนะครับสิ่งที่เราจะแนะนำเพิ่มเติมในวันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำคุณสมบัติบัฟที่ขโมยจากผู้เล่นใน พี วี พี และทำให้คาฟ้ามีความสามารถของมันเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะมีบัฟอะไรที่น่าสนใจสำหรับคาฟ้าบ้างนะครับบัฟแรกนะครับก็จะเป็น buff ของ skill Blasting Furnace นะครับจาก Hero Class พ่อค้านั่นเองนะครับเมื่อคาฟ้าทำการขโมย buff ของ Hero Class พ่อค้าแล้วนะครับมันก็จะได้คุณสมบัติตามมานะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าตัว skill Blasting Furnace นี้นะครับจะทำให้เป้าหมายหรือศัตรูนั้นนะครับสามารถติดสถานะไฟไหม้ได้อีกด้วยนะครับ buff ที่สองนะครับก็จะเป็น buff จาก skill Frost Moon Arrow ของ Hero Class Fenris เมื่อคาฟ้าขโมย buff จาก Hero Class Fenris แล้วนะครับก็จะได้รับคุณสมบัติตามมาแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าคุณสมบัติของตัว skill นี้นะครับมันจะเปลี่ยนพลังโจมตีเป็นธาตุน้ำนะครับแล้วก็จะลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของ Attack Speed แล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่ของเป้าหมายด้วยนะครับ Buff ที่สามนะครับก็จะเป็น buff ของสกิล Flower of Desperation นะครับจาก Hero Class Caliber เมื่อคาฟ้าทำการขโมย buff จาก Hero Class Caliber แล้วนะครับก็ จะได้รับคุณสมบัติตามมา คุณสมบัติเบื้องต้นของสกิลนี้ก็คือว่าเมื่อโจมตี เป้าหมายหรือศัตรูแล้วนะครับก็จะทำให้ ศัตรูหรือเป้าหมายนั้นติดสถานะเลือดออกนั่นเองนะครับ buff ที่สี่นะครับก็จะเป็น buff ของ Mountain Teaser Hot Pot นะครับจาก Hero Class หลิวเหมาซิง เมื่อ Hero Class คาฟ้าทำการขโมย buff จาก Hero Class หลิวเหมาซิงแล้วนะครับ ก็จะได้รับคุณสมบัติตามมานะครับ โดยคุณสมบัติของ buff ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการเพิ่ม โบนัสการสร้างความเสียหายทางกายภาพแล้วก็โบนัสการสร้างความเสียหายเวทมนต์ให้กับคาฟ้านะครับ โดย buff ตัวนี้นะครับ ผู้เล่นนะผู้เล่นที่เล่นอาชีพคาฟ้านะครับสามารถ ขโมย ได้สูงสุดถึงห้าครั้งนะครับ buff ที่ห้า ก็จะเป็น buff ของสกิล เอ่อ Salvia Flower จาก Hero Class นิทอก เมื่อ Hero Class คาฟ้าทำการขโมย buff จาก Hero Class นิทอกแล้วนะครับ สำหรับเอฟเฟกต์ของสกิลตัวนี้นะครับเมื่อ Hero Class ขโมยมานั้น ก็ จะทำการชุบชีวิตให้กับ สมาชิกในปาร์ตี้ ได้นั่นเอง buff ที่ห้าของสกิล Workout จาก Hero Class ไซตามะ เมื่อคาฟ้าทำการขโมย buff จาก Hero Class ไซตามะแล้วนะครับ ก็จะได้รับคุณสมบัติ buff ตามสกิลที่ขโมยมานะครับ ซึ่งเบื้องต้นนะครับ การขโมย buff จากสกิล Workout นี้นะครับ คาฟ้าสามารถขโมยได้ สูงสุดถึง ห้าครั้งด้วยกันนะครับ เพียงแต่ว่า มีข้อแม้นิดหนึ่งนะครับนั่นก็คือว่า ผู้เล่นอาชีพไซตามะนั้นนะครับจะต้องอัพระดับขั้น ของอาวุธ ให้ สูงสุดถึงขั้นห้าด้วยนะครับ เพราะ ถ้าไม่อัพนั้นนะครับก็ จะสามารถขโมยได้สูงสุด แค่ สาม ครั้งตามคุณสมบัติสกิลเดิมของสกิล Workout เท่านั้นนะครับ สำหรับการแนะนำในการขโมย buff effect ของอาชีพใน พี วี พี นะครับ ที่น่าสนใจก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สุดท้ายก็ขอบคุณในการติดตามนะครับ และกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ